สำหรับวันนี้มาดูรวบรวมมาตรการพักชำระหนี้รถยนต์ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2564 ล่าสุด จะมีมาตรการอย่างไรบ้างสำหรับการพักหนี้สินเชื่อรถยนต์เรามาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยมาตรการพักชำระสินเชื่อรถยนต์ เพื่อช่วยประชาชนที่กำลังเผชิญกับวิกฤตโควิด-19 ระลอกใหม่ ที่อาจส่งผลกระทบต่อรายได้จากสถานการณ์ในปัจจุบัน ธนาคารได้ออกมาตรการพักชำระสินเชื่อรถยนต์ เพื่อหวังช่วยลดภาระของลูกค้า โดยวันนี้ได้รวบรวมมาตรการพักชำระหนี้รถยนต์ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2564 เรามาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ โดยเบื้องต้นนั้นเงื่อนไขในการขอพักชำระหนี้รถยนต์ มีเงื่อนไขเบื้องต้นดังต่อไปนี้ คือเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 เป็นผู้ที่ไม่เป็นลูกหนี้ NPL ณ วันที่ 1 มีนาคม ปี 2563 และการพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยจะมีระยะเวลาสูงสุด 3 เดือน หรือไม่เกิน 3 งวด และมียอดค้างชำระไม่เกิน 90 วัน หรือ 3 งวด ณ วันที่ลงทะเบียน โดยแต่ละธนาคารหรือสถาบันการเงิน มีสิทธิ์ในการพิจารณามาตรการช่วยเหลือตามผลกระทบที่ลูกค้าได้รับตามแต่กรณี หากมีการขอเลื่อนการพักชำระหนี้ออกไปอีก จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ตามแต่ธนาคารหรือสถาบันการเงินนั้นๆ เป็นผู้กำหนด โดยมาเริ่มกันก่อนเลยที่กรุงศรีออโต้นะคะ โดยกรุงศรีออโต้พร้อมเคียงข้างลูกค้าในทุกสถานการณ์ ด้วยมาตรการช่วยเหลือสำหรับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19 ของทางการ โดยจะให้พักชำระค่างวดขั้นต่ำ 2 เดือนสำหรับสินเชื่อเช่าซื้อและสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ โดยคุณสมบัติเบื้องต้นของลูกค้ากรุงศรีออโต้ คือเป็นลูกค้าที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อกับกรุงศรีออโต้ก่อนวันที่ 1 มกราคม ปี 2564 และไม่เป็นสินเชื่อที่ค้างชำระเกิน 90 วัน ณ วันที่เข้าร่วมมาตรการ และไม่เป็นสินเชื่อที่อยู่ในขบวนการทางกฎหมาย ณ วันที่เข้าร่วมมาตรการ โดยเอกสารในการประกอบการพิจารณา ได้แก่ 1. สำเนาบัตรประชาชนผู้เช่าซื้อ พร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง 2. เอกสารยืนยันผลกระทบจากโควิด-19 ที่มีผลต่อรายได้ของผู้เช่าซื้อ 3. สำเนาบัตรประชาชนผู้ค้ำประกัน พร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง 4. เอกสารยืนยันผลกระทบจากโควิด-19 ที่มีผลต่อรายได้ของผู้ค้ำประกัน โดยรายละเอียดและเงื่อนไขคือมาตรการสำหรับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบในช่วงสถานการณ์ระบาดของโควิด-19 เท่านั้น โดยลูกค้าต้องแจ้งความประสงค์ขอเข้าร่วมมาตรการและยืนยันผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าก่อนวันครบกำหนดชำระค่างวดปัจจุบัน หรือก่อนมาตรการเดิมสิ้นสุดไม่น้อยกว่า 15 วัน เพื่อให้มาตรการช่วยเหลือครั้งใหม่มีผลในรอบบัญชีปัจจุบัน กรณีแจ้งความประสงค์หลังวันครบกำหนดชำระค่างวดปัจจุบัน หรือหลังมาตรการเดิมสิ้นสุด มาตรการความช่วยเหลือครั้งใหม่จะมีผลในรอบบัญชีถัดไป โดยลูกค้าและผู้ค้ำประกันต้องลงนามในเอกสารสัญญาตามเงื่อนไขของกรุงศรีออโต้ และลูกค้าที่เข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือจะไม่สามารถขอสินเชื่อใหม่กับกรุงศรีออโต้ได้ตามระยะเวลาที่กรุงศรีออโต้กำหนด โดยกรณีลูกค้าได้รับอนุมัติเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือแล้ว จะไม่สามารถยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงได้ กรณีไม่เข้าเงื่อนไขข้างต้น กรุงศรีออโต้ขอสงวนสิทธิ์เป็นผู้พิจารณามาตรการให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสมกับสภาพการปัจจุบันของลูกค้า โดยผู้ที่สนใจสามารถแจ้งความประสงค์ขอความช่วยเหลือภายในวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2564 ผ่าน e-form โดยส่งเอกสารประกอบการพิจารณาเมื่อได้รับข้อความทาง SMS และสามารถสอบถามรายละเอียดและเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ที่กรุงศรีออโต้คอลเซ็นเตอร์ เบอร์โทรศัพท์ 027407400 กด 3 หรือกด 5 ค่ะ ถัดมาคือสินเชื่อรถยนต์ธนาคารไทยพาณิชย์ จะปรับลดค่างวดและขยายระยะเวลาผ่อนชำระ รวมถึงพักชำระค่างวด พร้อมปรับลดค่างวด และขยายระยะเวลาผ่อนชำระ โดยไทยพาณิชย์ได้ออกมาตรการช่วยเหลือระยะที่ 3 ช่วยลูกค้าจากผลกระทบโควิด-19 ระลอกใหม่ ตามสถานการณ์โควิด-19 โดยเงื่อนไขก็คือ 1. ในระยะเวลาผ่อนผันการชำระหนี้ อัตราดอกเบี้ยยังคงถูกคำนวณตามยอดเงินต้นที่คงเหลืออยู่ 2. การพิจารณาอนุมัติ เป็นไปตามเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด ธนาคารจะพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสม และหลักเกณฑ์ของธนาคาร โดยหมายเหตุ คือก่อนวันที่ 1 มีนาคม ปี 2563 ลูกค้าบุคคลที่เข้าร่วมมาตรการให้ความช่วยเหลือระยะที่ 3 ต้องเป็นลูกหนี้ที่ไม่ถูกจัดชั้นด้อยคุณภาพหรือ NPL และไม่ค้างชำระเงินต้นหรือดอกเบี้ยเกินกว่า 90 วันหรือ 3 เดือน นับแต่วันครบกำหนดชำระ และการสมัครเข้าโครงการช่วยเหลือข้างต้น เมื่อมีการตกลงเรียบร้อยแล้ว ธนาคารอาจมีการนัดหมายเพื่อลงนามข้อตกลงกับลูกค้า โดยการพักชำระหนี้กับธนาคารไทยพาณิชย์ ในส่วนของสินเชื่อรถยนต์นั้น ตลอดระยะเวลาที่เข้าร่วมโครงการไม่ต้องทำการชำระค่างวดรถ แต่เมื่อสิ้นสุดการพักชำระ ลูกค้าจะต้องทำการชำระค่างวดตามปกติ โดยสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2564 โดยลูกค้าที่สนใจสามารถแจ้งความประสงค์ได้ผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy หรือผ่านระบบอัตโนมัติ SCB Call Center เบอร์ 02 777 7777 ค่ะ และถัดมาคือธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยออโต้ มีมาตรการช่วยเหลือผู้เช่าซื้อที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 แบ่งออกเป็น 3 ทางเลือก คือ 1. ลดค่างวดและขยายเวลาชำระหนี้ 2. พักชำระค่างวด 3 เดือน โดยดอกเบี้ยระหว่างการพักชำระจะคิดจากค่างวดที่พักชำระ และทางเลือกที่ 3 คือคืนรถและขายทอดตลาด เพื่อนำส่วนต่างนำมาหักจากยอดหนี้ โดยสำหรับทางเลือกที่ 1 คือการลดค่างวดขยายเวลาชำระหนี้ หมายถึงการแบ่งเบาภาระของผู้เช่าซื้อ โดยการปรับเงื่อนไขการชำระค่างวด ด้วยการลดค่างวด และขยายระยะเวลาการชำระออกไป หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ โดยระยะเวลาสิ้นสุดสัญญาจะขยายออกไปตามจำนวนงวดที่ขอขยาย บวกกับระยะเวลาผ่อนชำระคงเหลือเดิม โดยภาระการผ่อนชำระต่อเดือนลดลงสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ